เมื่อมนุษย์เริ่มทวีจำนวนขึ้นบนโลก และให้กำเนิดบุตรสาว บรรดาบุตรชายของพระเจ้าเห็นว่า บรรดาบุตรสาวของมนุษย์สวยงาม ก็เลือกเอามาเป็นภรรยาตามใจชอบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จิตวิญญาณของเราจะไม่คงอยู่กับมนุษย์ตลอดไป เพราะเขาเป็นเพียงมนุษย์ที่ต้องตาย เขาจะมีอายุขัย120 ปี ในสมัยนั้นและสืบต่อมาภายหลัง มีคนเนฟิลอาศัยอยู่ในโลก คือสมัยที่บุตรชายของพระเจ้าไปอยู่กินกับบุตรสาวของมนุษย์ และมีลูกหลานกับเขา คนเหล่านี้เป็นคนใหญ่คนโตที่มีชื่อเสียงในยุคโบราณ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์ในโลกทวีมากยิ่งขึ้น และความคิดจิตใจของเขาก็โน้มเอียงไปในทางชั่วอยู่เสมอ องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเสียพระทัยยิ่งนัก ที่ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลก และพระองค์ทรงปวดร้าวพระทัย ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่า เราจะกวาดล้างมนุษยชาติที่เราได้สร้างขึ้นออกจากผืนแผ่นดิน ทั้งมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง สัตว์ที่เลื้อยคลานและนกในอากาศ เพราะเราเสียใจที่ได้สร้างพวกนี้ขึ้นมา แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือเรื่องราวเชื้อสายของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรม เป็นคนดีพร้อมเมื่อเทียบกับคนในยุคของเขา และดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า โนอาห์มีบุตรชาย3 คนคือ เชม ฮาม และยาเฟต ในขณะนั้น โลกเสื่อมทรามในสายพระเนตรของพระเจ้า และเต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ พระเจ้าทรงเห็นว่าโลกเสื่อมทรามมาก เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งปวงล้วนดำเนินชีวิตอย่างเสื่อมทราม พระเจ้าจึงตรัสกับโนอาห์ว่า เรากำลังจะนำจุดจบมาถึงคนทั้งปวง เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งปวงทำให้โลกเต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ เราจะทำลายสิ่งเหล่านี้และโลกอย่างแน่นอน ดังนั้นจงต่อเรือขึ้นลำหนึ่ง ด้วยไม้ไซเปรส และกั้นเป็นห้องๆ แล้วยาด้วยชันตลอดทั้งนอกและใน เรือนี้ยาว300 ศอก กว้าง50 ศอก และสูง30 ศอก จงทำหลังคาคลุมและระหว่างหลังคากับตัวเรือให้เว้นช่องสูง1 ศอกโดยรอบ จงทำประตูบานหนึ่งไว้ด้านข้างของเรือ และต่อเรือเป็นชั้นล่าง ชั้นกลาง ชั้นบน เรากำลังจะให้น้ำท่วมโลกเพื่อทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งมวลภายใต้ฟ้าสวรรค์ คือทุกสิ่งที่มีลมหายใจแห่งชีวิต ทุกสิ่งบนแผ่นดินโลกจะพินาศสิ้น แต่เราจะทำพันธสัญญาอันมั่นคงกับเจ้า เจ้าจะเข้าไปในเรือ คือทั้งตัวเจ้า ภรรยา บุตรชาย และบุตรสะใภ้ของเจ้า จงนำสัตว์ทุกชนิดมาเป็นคู่คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย เข้ามาในเรือเพื่อรักษาชีวิตของมันให้รอดด้วยกันกับเจ้า นกทุกชนิด สัตว์ทุกชนิด สัตว์ที่เลื้อยคลานทุกชนิดจะมาหาเจ้าอย่างละคู่ เพื่อรักษาชีวิตของพวกมันไว้ จงสะสมเสบียงทุกอย่างเพื่อเก็บไว้เป็นอาหารสำหรับเจ้าและสัตว์เหล่านั้น โนอาห์ก็ทำทุกสิ่งตามที่พระเจ้าทรงบัญชา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า จงเข้าไปในเรือพร้อมกับครอบครัวของเจ้า เพราะเราเห็นว่าเจ้าเป็นคนชอบธรรมคนเดียวในบรรดาคนชั่วอายุนี้ จงนำสัตว์เหล่านี้ไปกับเจ้าด้วย คือสัตว์ที่ไม่เป็นมลทินทุกชนิดอย่างละ7 คู่ ทั้งตัวผู้กับคู่ของมัน สัตว์ที่เป็นมลทินทุกชนิดอย่างละคู่ ทั้งตัวผู้กับคู่ของมัน และนกทุกชนิดอย่างละ7 คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของสัตว์ทุกชนิดบนโลก อีก7 วัน เราจะให้ฝนตกบนโลกนี้40 วัน 40 คืน และเราจะกวาดล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ซึ่งเราสร้างขึ้นนั้นไปจากแผ่นดินโลก โนอาห์ก็ทำทุกสิ่งตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชา โนอาห์มีอายุ600 ปีเมื่อเกิดน้ำท่วมโลก โนอาห์และบรรดาบุตรชายของเขา พร้อมทั้งภรรยาของโนอาห์และบรรดาบุตรสะใภ้ก็เข้าไปอยู่ในเรือเพื่อหลบภัยน้ำท่วม สัตว์ที่เป็นมลทินและไม่เป็นมลทิน นก สัตว์ที่เลื้อยคลาน สัตว์ทุกประเภทเป็นคู่คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมียก็มาหาโนอาห์และเข้าไปในเรือตามที่พระเจ้าทรงบัญชาโนอาห์ไว้ อีก7 วันต่อมาน้ำก็ท่วมโลก ในวันที่17ของเดือนที่2ซึ่งเป็นปีที่โนอาห์มีอายุได้600 ปี ตาน้ำบาดาลพลุ่งทะลักขึ้นมา และประตูน้ำแห่งฟ้าสวรรค์ก็เปิดออก ฝนก็เทลงมาบนโลกตลอด40 วัน 40 คืน ในวันนั้นเองโนอาห์กับภรรยาและบุตรชายทั้งสามคือเชม ฮาม และยาเฟต รวมทั้งบุตรสะใภ้ของเขาก็เข้าไปในเรือ พวกเขาได้นำสัตว์ทุกชนิด สัตว์ป่า สัตว์เลี้ยง สัตว์ที่เลื้อยคลาน นก และสัตว์มีปีกไปด้วย บรรดาสัตว์ทุกชนิดที่มีลมหายใจแห่งชีวิตได้มาหาโนอาห์และเข้าไปในเรือเป็นคู่คู่ สัตว์ที่เข้าไปในเรือคือสัตว์ตัวผู้และตัวเมียของสัตว์ทุกชนิดตามที่พระเจ้าทรงบัญชาโนอาห์แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปิดประตูเรือ ตลอด 40 วัน น้ำก็ท่วมสูงจนหนุนเรือให้ลอยขึ้น ปริมาณน้ำบนโลกเพิ่มขึ้นมากจนยกเรือให้ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ น้ำท่วมโลกรุนแรงมากจนมิดภูเขาสูงทั้งหมดที่อยู่ใต้ฟ้า ระดับน้ำสูงเหนือยอดเขาต่างๆขึ้นไปกว่า15 ศอก สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ทั่วโลกก็พินาศ ทั้งนก สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า สัตว์ที่เลื้อยคลาน และมวลมนุษยชาติ สรรพสิ่งที่มีลมหายใจแห่งชีวิตและดำรงชีวิตอยู่บนบกก็ตายหมด สิ่งมีชีวิตทั้งปวงบนโลกไม่ว่าคน สัตว์ สัตว์ที่เลื้อยคลาน และนกในอากาศล้วนถูกกวาดล้างไปจากโลก เหลือรอดอยู่แต่โนอาห์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่กับเขาในเรือ น้ำท่วมโลกอยู่นาน150 วัน แต่พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์และสัตว์ป่ากับสัตว์ใช้งานทุกชนิดที่อยู่กับเขาในเรือ พระองค์ทรงบันดาลให้กระแสลมพัดเหนือแผ่นดิน แล้วน้ำก็ลดลง ตาน้ำบาดาลและประตูน้ำแห่งฟ้าสวรรค์ก็ถูกปิด และฝนก็หยุดตกจากฟ้า น้ำจึงลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง150 วันผ่านไป และในวันที่17ของเดือนที่7เรือก็มาค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต น้ำลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่1ของเดือนที่10ยอดเขาอื่นๆก็ปรากฏให้เห็น หลังจากนั้นอีก40 วัน โนอาห์เปิดหน้าต่างเรือ และปล่อยกาตัวหนึ่งออกไป มันบินวนเวียนไปมา จนถึงเวลาที่น้ำแห้งไปจากแผ่นดินโลก เขาจึงปล่อยนกพิราบออกไปตัวหนึ่งเพื่อดูว่าน้ำลดจนถึงผิวดินแล้วหรือไม่ แต่นกพิราบไม่พบที่ที่จะเกาะ เพราะว่าระดับน้ำยังสูงอยู่ จึงกลับมาหาโนอาห์ที่เรือ โนอาห์ก็ยื่นมือออกรับนกพิราบเข้ามาในเรือดังเดิม เขาคอยอีก7 วัน แล้วปล่อยนกพิราบออกไปจากเรืออีกครั้งหนึ่ง เมื่อนกพิราบกลับมาหาเขาในตอนเย็น มันคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดลงจากแผ่นดินแล้ว เขาคอยอีก7 วันแล้วปล่อยนกพิราบออกไปอีก แต่คราวนี้มันไม่ได้กลับมาหาเขา เมื่อวันที่1ของเดือนที่1ในปีที่โนอาห์มีอายุ601 ปี น้ำก็แห้ง โนอาห์เปิดหลังคาเรือออกมาดู ก็เห็นว่าพื้นดินแห้งแล้ว พอถึงวันที่27เดือนที่2แผ่นดินก็แห้งสนิท แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า เจ้า ภรรยาของเจ้า บรรดาบุตรชายและบุตรสะใภ้ของเจ้า จงออกจากเรือ จงนำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าออกมาด้วย ทั้งนก สัตว์ต่างๆ สัตว์ที่เลื้อยคลาน เพื่อพวกมันจะได้ออกลูกออกหลาน และทวีจำนวนขึ้นในโลก ดังนั้นโนอาห์จึงออกมาพร้อมกับบุตรชาย รวมทั้งภรรยาและบุตรสะใภ้ของเขา สัตว์ทั้งปวง สัตว์ที่เลื้อยคลานทั้งปวง นกทั้งปวง คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ต่างทยอยออกจากเรือทีละชนิด หลังจากนั้นโนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และถวายสัตว์และนกที่ไม่เป็นมลทินจำนวนหนึ่ง เป็นเครื่องเผาบูชาบนแท่นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้กลิ่นอันเป็นที่พอพระทัย และทรงดำริว่า เราจะไม่สาปแช่งแผ่นดินเพราะมนุษย์อีกต่อไป ถึงแม้ว่าจิตใจของมนุษย์จะโน้มเอียงไปในทางชั่วตั้งแต่วัยเด็ก แต่เราจะไม่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวง อย่างที่เราได้ทำในคราวนี้อีก ตราบใดที่โลกยังคงอยู่ ตราบนั้นจะมีฤดูหว่านและฤดูเก็บเกี่ยว ความหนาวเย็นและความร้อน ฤดูร้อนและฤดูหนาว วันและคืนอยู่เรื่อยไป แล้วพระเจ้าทรงอวยพรโนอาห์กับบุตรของเขาแล้วตรัสว่า จงมีลูกมีหลานทวีขึ้นจนเต็มแผ่นดินโลก สัตว์ป่าทั้งปวงบนโลก นกทั้งปวงในอากาศ สัตว์ที่เลื้อยคลานทุกชนิด และปลาทั้งปวงในทะเลจะเกรงกลัวเจ้า เพราะเรามอบมันไว้ในมือของเจ้า ทุกสิ่งที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวไปมาได้ จะเป็นอาหารของเจ้า เราได้ยกพืชสีเขียวให้แก่เจ้าแล้วอย่างไร บัดนี้เราก็ให้ทุกสิ่งแก่เจ้าอย่างนั้น แต่เจ้าจะต้องไม่กินเนื้อสัตว์พร้อมชีวิตของมันคือเลือดสำหรับเลือดอันเป็นชีวิตของพวกเจ้า เราจะให้มีการชดใช้อย่างแน่นอน เราจะให้สัตว์ทุกตัวชดใช้ และเราจะให้แต่ละคนชดใช้ชีวิตของพี่น้องเพื่อนมนุษย์เช่นกัน ใครก็ตามที่ฆ่าคน เขาก็จะถูกคนฆ่า เพราะพระเจ้าทรงสร้างคนขึ้นตามพระฉายของพระองค์ ส่วนเจ้าจงมีลูกมีหลานมากมายเพิ่มจำนวนทวีขึ้นบนแผ่นดินโลก แล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์และบุตรของเขาว่า บัดนี้เราเองเป็นผู้ทำพันธสัญญากับเจ้า และกับเชื้อสายของเจ้า ตลอดจนสัตว์ทุกตัวที่อยู่กับเจ้า คือนก สัตว์ใช้งาน และสัตว์ป่า และสัตว์ทั้งปวงที่ออกจากเรือ คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ เราทำพันธสัญญากับเจ้าว่า จะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย และจะไม่ให้น้ำท่วมทำลายโลกอีกต่อไป และพระเจ้าตรัสว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เรากำลังทำระหว่างเรากับเจ้า และกับสิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่อยู่กับเจ้า เป็นพันธสัญญาที่ผูกพันตลอดทุกชั่วอายุคน คือเราได้ตั้งรุ้งของเราไว้ที่หมู่เมฆ เป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาของเรากับโลก ทุกครั้งที่เราส่งเมฆมาเหนือโลก และรุ้งปรากฏขึ้นที่เมฆ เราจะระลึกถึงพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า และกับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดว่า จะไม่ให้น้ำท่วมทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกเลย เมื่อใดที่รุ้งปรากฏบนเมฆ รุ้งจะเตือนให้เราระลึกถึงพันธสัญญานิรันดร์ระหว่างพระเจ้ากับสรรพสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดบนโลก พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่า นี่คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้ระหว่างเรากับทุกชีวิตบนโลก บุตรของโนอาห์ที่ออกมาจากเรือคือ เชม ฮาม และยาเฟต ฮามเป็นบิดาของคานาอัน นี่คือบุตรทั้งสามของโนอาห์ ประชาชาติที่กระจายไปทั่วโลก ถือกำเนิดจากพวกเขา โนอาห์เป็นชาวไร่ชาวนา เขาเริ่มทำสวนองุ่น เมื่อเขาดื่มเหล้าองุ่นแล้ว เขาก็เมาและนอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของเขา ฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันเห็นบิดาเปลือยกาย จึงบอกพี่ชายทั้งสองของเขาที่อยู่ข้างนอก แต่เชมกับยาเฟตเอาเสื้อผ้าพาดบ่า เดินถอยหลังเข้ามาในเต็นท์ เอาผ้าคลุมปกปิดร่างอันเปลือยเปล่าของบิดา เขาทั้งสองหันหน้าไปทางอื่นเพื่อจะได้ไม่เห็นความเปลือยเปล่าของบิดา เมื่อโนอาห์ส่างเมาและรู้ถึงสิ่งที่บุตรคนสุดท้องได้ทำต่อเขา ก็กล่าวว่า เราขอแช่งคานาอัน ให้เขาเป็นทาสต่ำต้อยที่สุดของพวกพี่น้อง เขากล่าวอีกว่า สรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของเชม ขอให้คานาอันเป็นทาสของเชม ขอพระเจ้าทรงขยายพรมแดนของยาเฟต ขอให้ยาเฟตอาศัยในเต็นท์ของเชม และขอให้คานาอันเป็นทาสของยาเฟต หลังจากน้ำท่วม โนอาห์มีชีวิตต่อไปอีก350 ปี โนอาห์มีชีวิตอยู่รวมทั้งสิ้น950 ปี แล้วเขาก็ตาย นี่คือเรื่องราวของบุตรทั้งสามของโนอาห์คือเชม ฮาม และยาเฟต ลูกหลานของพวกเขาเกิดมาภายหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟตได้แก่ โกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบัน เมเชก และทิราช บุตรของโกเมอร์ได้แก่ อัชเคนัส รีฟาตและโทการมา บุตรของยาวานได้แก่ เอลิชา ทาราชิต คิตทิม และโรดานิม คนเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของชาวทะเลที่แยกย้ายไปอาศัยในดินแดนต่างๆของเขาตามตระกูลในชนชาติของเขา และต่างก็มีภาษาของตนเอง บุตรของฮามได้แก่ คูช มิสราอิม พูด และคานาอัน บุตรของคูชได้แก่ เสบา ฮาวิลา สับทา ราอามา และสับเทคา บุตรของราอามาได้แก่ เชบา และเดดาน คูชเป็นบิดาของนิมโรด ซึ่งเป็นนักรบเกรียงไกรผู้หนึ่งของโลก เขาเป็นนายพรานที่เก่งกาจที่สุด ฉะนั้นจึงกล่าวกันว่า เป็นนายพรานเก่งกาจเหมือนนิมโรด ศูนย์กลางอาณาจักรยุคแรกของเขาคือบาบิโลน เอเรก อัคคัด และคาวเน ในดินแดนชินา จากที่นั่น เขาไปอัสซีเรีย สร้างเมืองนีนาเว เรโหบทอี คาลา และเรเสน ตั้งอยู่ระหว่างนีนาเว และคาลา นครใหญ่นั้น มิสราอิมเป็นบิดาของชาวลูดิม ชาวอานามิม ชาวเลฮาบิม ชาวนัฟทูฮิม ชาวปัตรุสิม ชาวคัสลูฮิม ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวฟิลิสเตีย และชาวคัฟโท คานาอันเป็นบิดาของไซดอน ซึ่งเป็นบุตรหัวปีของเขา และเป็นบิดาของชาวฮิตไท ชาวเยบุส ชาวอาโมไร ชาวเกอกาชี ชาวฮิไว ชาวอาราคี ชาวซินี ชาวอารวัต ชาวเสเมอร์ และชาวฮามัต ต่อมาผู้สืบเชื้อสายจากตระกูลคานาอันก็กระจายออกไป พรมแดนของคานาอันขยายจากไซดอนถึงเกรา ไกลถึงกาซา และไปทางโสโดม โกโมรา อัตมา และเสโบยิม ไปไกลถึงลาชา คนเหล่านี้เป็นบุตรของฮาม ซึ่งแบ่งตามตระกูล ตามภาษา ตามเขตแดน และตามชนชาติของพวกเขา เชม ซึ่งเป็นพี่น้องกับยาเฟตก็มีบุตรหลายคน เชมเป็นบรรพบุรุษของเอเบอร์ บุตรของเชมได้แก่ เอลาม อัสชู อาลปักชาติ ลูต และอารัม บุตรของอารัมได้แก่ อูส ฮูล เกเทอร์ และเมเชก อารปักชาติเป็นบิดาของเชลา และเชลาเป็นบิดาเอเบอร์ เอเบอร์มีบุตรชาย2คนได้แก่ คนหนึ่งชื่อเปเลก เพราะในสมัยของเขาโลกถูกแบ่งแยก และอีกคนหนึ่งชื่อโยกทาน โยกทานเป็นบิดาของอัลโมดัด เชเลฟ ฮาซารามาเวต เยรา ฮาโดรัม อูซาน ดิกลา โอบาน อาบีมาเอล เชบา โอฟี ฮาวิลา และโยบับ คนเหล่านี้ล้วนเป็นบุตรของโยกทาน ถิ่นอาศัยของพวกเขาเริ่มจากเมชาไปถึงเสฟา ในแดนเทือกเขาด้านตะวันออก คนเหล่านี้เป็นบุตรของเชม ซึ่งแบ่งตามตระกูล ตามภาษา ตามเขตแดน และตามชนชาติของพวกเขา ทั้งหมดนี้คือตระกูลต่างๆของบุตรโนอาห์ตามเชื้อสายในชนชาติของพวกเขา คนเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของชนชาติต่างๆที่แพร่กระจายไปทั่วโลกหลังน้ำท่วม ครั้งนั้นทั้งโลกใช้ภาษาเดียวกันใช้ถ้อยคำเหมือนกัน เมื่อมนุษย์ย้ายถิ่นฐานไปทางทิศตะวันออก พวกเขาพบที่ราบในดินแดนชินาจึงตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่น พวกเขาพูดกันว่า มาเถิดให้เราทำอิฐและเผาจนสุก พวกเขาใช้อิฐแทนหิน และใช้ยางมะตอยแทนปูน แล้วพวกเขาพูดว่า มาเถิด ให้เราสร้างเมืองที่มีหอสูงขึ้นถึงฟ้าสำหรับพวกเรา เพื่อเราจะได้สร้างชื่อให้กับตนเอง และไม่ต้องกระจายไปทั่วทั้งโลก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เสด็จลงมาเพื่อทอดพระเนตรเมืองและหอคอยซึ่งพวกเขากำลังสร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า คนเหล่านี้เป็นชนชาติเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน ยังได้เริ่มทำงานได้ถึงเพียงนี้ ต่อไปถ้าเขาวางแผนจะทำอะไรก็จะทำได้ทุกอย่าง มาเถิด ให้เราลงไปทำให้เขามีภาษาสับสนแตกต่างกันออกไป เพื่อเขาจะได้ไม่เข้าใจกัน ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายจากที่นั่นออกไปทั่วทั้งโลก และพวกเขาก็หยุดสร้างเมืองนั้น ด้วยเหตุนี้เมืองนั้นจึงได้ชื่อว่าบาเบล เพราะที่นั่นเป็นที่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำให้ภาษาของโลกสับสนแตกต่างกันออกไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปอาศัยอยู่ทั่วทั้งโลก นี่คือเรื่องราวเชื้อสายของเชม2 ปีหลังจากน้ำท่วม เมื่อเชมอายุได้100 ปี ก็มีบุตรชาย ชื่ออารปักชาติ หลังจากนั้นเชมมีชีวิตต่อไปอีก500 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่ออารปักชาติอายุได้35 ปี ก็มีบุตรชายชื่อเชลา หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก403 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเชลาอายุได้30 ปีก็มีบุตรชายชื่อเอเบอร์ หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก403 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเอเบอร์อายุได้34 ปีก็มีบุตรชายชื่อเปเลก หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก430 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเปเลกอายุได้30 ปีก็มีบุตรชายชื่อเรอู หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก209 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเรอูอายุได้32 ปีก็มีบุตรชายชื่อเสรุก หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก207 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเสรุกอายุได้30 ปีก็มีบุตรชายชื่อนาโฮ หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก200 ปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อนาโฮอายุได้29 ปีก็มีบุตรชายชื่อเทรา หลังจากนั้นเขามีชีวิตต่อไปอีก119 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน หลังจากที่เทราอายุ70 ปีเขาก็มีบุตรชายชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน นี่คือเรื่องราวเชื้อสายของเทรา เทรามีบุตรชายชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน ฮารานมีบุตรชายชื่อโลด ขณะที่เทราบิดาของเขายังมีชีวิตอยู่ ฮารานได้สิ้นชีวิตลงที่เมืองเออร์ของชาวเคลเดียซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา ทั้งอับรามและนาโฮแต่งงานมีครอบครัว ภรรยาของอับรามชื่อซาราย ภรรยาของนาโฮชื่อมิลคา ซึ่งเป็นบุตรีของฮารานผู้เป็นบิดาของทั้งมิลคาและอิสคา นางซารายนั้นไม่มีบุตรเพราะเป็นหมัน เทราพาบุตรชายชื่ออับราม หลานชายชื่อโลด ซึ่งเป็นบุตรชายของฮาราน และบุตรสะใภ้ชื่อซารายซึ่งเป็นภรรยาของอับรามบุตรชายของเขา ออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดียเพื่อไปคานาอัน แต่เมื่อมาถึงเมืองฮารานก็ตั้งถิ่นฐานที่นั่น เทรามีชีวิตอยู่205 ปีแล้วเขาก็ตายที่เมืองฮาราน